สวัสดีครับรายการใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้ติจะมานำเสนอเมนูที่มีชื่อว่าแกงเลียงนะครับเป็นแกงที่มีผักค่อนข้างเยอะเลยนะใส่กุ้งเข้าไปหน่อยอาจจะเปลี่ยนเป็นหมูหรือไก่หรือปลาอะไรก็แล้วแต่นะแต่ที่มีจุดเด่นของเขาก็คือเนี่ยแกงเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการ ช่วยให้คุณแม่ ให้น้ำนมบุตรได้มากขึ้นนะครับก็ นะต่อให้ไม่มีลูกก็ไม่เป็นไรนะกินได้ดีต่อสุขภาพผักทั้งนั้นเลยนะจ๊ะแล้วก็ ไม่ยากด้วยนะพร้อมหรือยังครับถ้างั้นเราไปดูส่วนผสมกันเลยครับ แกงเลียงกุ้งนะครับวันนี้เลยก็จะมี ที่แน่ๆเลยนะฮะก็ต้องเป็นกุ้งนะฮะนอกจากนั้นเนี่ย ตัวพริกแกงนะครับข้างบนนี้ก็จะเป็น พริกไทยเม็ดนะครับเอามาตำเองเลยนะหรือถ้าไม่มีก็เป็นผงก็ได้ส่วนอันนี้เนี่ยก็เป็นพริกขี้หนูนะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะไม่มีหรอกคือมันจะเผ็ดพริกไทยอย่างเดียวแต่สำหรับนะฮะคนที่ชอบทานเผ็ดก็ ใส่ไปเนาะไม่ชอบก็พริกไทยก็พอละอันนี้ก็จะเป็น หอมแดงนะครับซอยไว้เลยเดี๋ยวเราจะตำละกะปินะครับเอาไปย่างสักหน่อยก็จะยิ่งหอมกุ้งนะครับที่ ตำนะครับให้ละเอียดหรือฟูไปเลยก็ได้เนาะแต่นี้ผมแค่ หยาบๆก่อนแล้วเดี๋ยวไปตำอีกทีนะครับอันนี้น้ำตาลครับสำหรับตัดหวานนิดเดียวก็พอนะครับ แล้วก็น้ำปลาครับอันนี้วันนี้ผมจะใช้เป็น อะไรนะ น้ำเต้านะครับส่วนปูปลานี่มันน่าจะยังไม่อยู่นะฮะเพราะว่าถ้าอยู่ก็คงจะ ไม่น่าจะทำเสร็จแน่นอนหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นพวกแตงโมอ่อนก็ได้นะครับเนาะเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันอีกทีอันนี้จะเป็นใบแมงลักนะครับ บวบนะครับ แล้วก็ ถั่วฝักยาวข้าวโพดอ่อน ฟักทองนะครับแล้วก็ เห็ดนะฮะที่เป็น เห็ดฟางผมเอาไปต้มก่อนเนาะเพราะอะไรนะเดี๋ยวเราจะมาบอกกันแล้วก็นี่แหละฮะเนื้อสัตว์นะวันนี้ใช้เป็นกุ้งนะจ๊ะ สำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ foodtravel.tv ครับ เอาละครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็แกงเลียงเนี่ยก็จะต้องมี เครื่องตำด้วยเหมือนกัน ก็จะมี นะฮะผมจะเริ่มที่เจ้าพริกไทยก่อนเลยแล้วกันเนาะ นะครับใส่หมดเลย พริกอีกเม็ดหนึ่งกุ้งแห้งสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวก่อนเอานี้ ให้มันแตกๆสักนิดนึง เสร็จแล้วตามไปด้วยกุ้งแห้งนะครับ กุ้งแห้งถ้าเกิดทางบ้านได้มาแบบว่า แห้งมากๆแล้วก็ดูท่าทางจะตำยากนะครับก็ ใช่อย่าลืมล้างก่อนนะหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะสับเขานะครับสับเขาสักหน่อยหนึ่งให้พอแบบว่า เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็มาตำเนี่ยก็จะละเอียดง่ายนะครับ แล้วก็ นี่เดี๋ยวนี่ดีกว่าหอมแดงนะครับ นี่ผมใส่เยอะมากเลย แล้วก็ กะปิเป็นอย่างสุดท้ายครับ ระหว่างที่ตำเนี่ยจนรอมันกว่าจะละเอียดนะ ผมตั้งน้ำไว้แล้วตรงนี้นะครับ ผมจะใส่เกลือไปนิดนึง แล้วก็ใส่พวกผักที่น่าจะสุกยากกว่าเพื่อนเนี่ยลงไปนะครับอย่างเช่นพวก ฟักทองนะ น่าจะสุกทีหลังเพื่อนนะครับ แล้วก็น้ำเต้านะครับอาจจะใช้เป็น พวกแตงโมอ่อนหรือว่าฟักอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนบวบนี่ก็น่าจะหลังจากนี้นิดนึงก็ได้แต่ไม่เป็นไรผมจะใส่ไปเลย ครับแล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นเห็ดฟางที่ผมต้มไว้แล้วนะครับเพราะว่า เวลาต้มเนี่ยน้ำมันจะเหลืองนิดนึงเนอะถ้าต้มจากดิบๆเลยเนี่ยแล้วก็อันนี้จะใช้เวลานานที่สุดนะครับ วิธีที่จะต้มมันก็คือ เอาใส่ลงไปในน้ำเลยนะที่ตั้งหม้อไว้ตั้งแต่น้ำยังไม่ร้อนเลยแล้วก็ใส่เกลือใส่น้ำมะนาวนิดนึงนะครับแล้วก็รอจนมัน เดือดแล้วก็เปื่อยสุกอย่างเงี้ย เหมือนเวลาเรากินต้มยำเอาขึ้นนะครับจากน้ำน็อกด้วยน้ำเย็นแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ระหว่างนี้เนี่ย ก็เหลือแค่ไม่กี่อย่างแล้ว แล้วเราก็จะไปตำเจ้าเครื่องเนี่ยให้เสร็จก่อนนะแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ ครับตอนนี้เนี่ยมันก็เริ่มจะสุกขึ้นมานะฮะ น่าจะเกิน 50% แล้วผมก็จะใส่ที่เหลือไปเลยอย่างเช่นพวกไอตัว เครื่องที่เราตำไว้เมื่อกี้นะครับ ละลายลงไปเลยนะฮะ ต้มอีกสักแป๊บหนึ่งก็ได้นะถ้าเกิดว่า ไอ้ที่หั่นไปตอนแรกเนี่ยมันชิ้นใหญ่ใช่ไหมก็ต้มต่อไปนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยมัน ชิ้นเล็กเนาะอีกไม่นานก็สุกแล้ว นะครับผมก็จะใส่ที่เหลือไปเลย นะครับเป็นข้าวโพดอ่อนนะครับ ถั่วฝักยาว นะฮะ แล้วก็ไหนจะมีเห็ดอีกเห็ดฟางนะครับ แล้วก็ รอสักแป๊บหนึ่งนะ ให้พวกนี้สุกปั๊บใส่กุ้งใส่ใบ แมงลักนะครับก็เสร็จละ นะ น้ำปลานี่ก็ปรุงไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ชิมก่อนเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ตอนตำเราก็ใส่เกลือใช่ไหมเราก็กะนิดๆถ้าเกิดคนที่ชอบแบบว่าไม่ชอบเค็มอย่างเดียวนะฮะอาจจะตัดด้วยหวานนิดนึง นิดเดียวก็พอฮะน้ำตาลทราย ประมาณสัก1ช้อนชาอะไรเงี้ยเนาะตัดแค่มันแบบว่ากลมกล่อมก็พอนะครับส่วนถ้าเกิดพริกไทยยังเผ็ดไม่พอเนี่ยก็เอาพริกขี้หนู บุบๆตำๆนะใส่ลงไปเท่านั้นเอง นะ <coughs> นะครับ ที่เหลือก็เพียงแค่กุ้งนะครับ ใส่ไปตอนหลังสุดเลยเนาะแต่ว่า น่าจะไม่เป็นไรละมั้งผมใส่ไปเลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะครับว่าตอนเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นไงครับ ครับหลังจากที่ทุกอย่างโอเคแล้วนะครับ สุกดีใช้ได้พร้อมกันเลยก็ ใส่ใบแมงลักลงมาเลยครับ เป็นอย่างสุดท้ายนะจ๊ะ ถ้าเกิดชอบกินกุ้งแบบว่า ยังไงอะมีเดียมมากๆนะแบบว่า ไม่ค่อยสุกเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะแบบว่า ชอบกินแบบสดๆแบบเด็กนอกเนี่ยกินแบบมีเดียมแรนะครับก็ใส่ไปพร้อมใบแมงลักเลยนะฮะแล้วก็ปิดไฟอย่างนี้ มันก็จะระอุเนาะกุ้งก็จะค่อยๆสุกไปเรื่อยๆใช้ได้เหมือนกันครับส่วนเมื่อกี้เนี่ยผมใส่ บวบไปอีกรอบนึงเนาะเพราะว่าตอนแรกใส่เร็วไปนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วย นะผมก็เลยใส่ไปรอบนึงนะครับนี่ก็โอเคดีสวยงามนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นชิ้นประมาณนี้บวบก็ใส่สักทีหลังก็ได้เนาะมันสุกง่ายนะครับ โอเคถ้างั้นเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไปจัดจานกันนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ โอเคครับเรียบร้อยนะผมก็จะตักใส่จานเลย ง่ายมากๆนะครับ ส่วน เจ้าแกงเลียงเนี่ย ผมคิดว่าผักเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปได้เนาะเอาที่แบบว่า ทางบ้านเนี่ยมีผักอะไรบ้างนะครับแล้วก็ใส่ไป แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าพวก ใบแมงลักมากกว่านะ แล้วก็พวกกะปิ นะครับกับกุ้งแห้งตำเนี่ยอันนี้เนี่ยน่าจะขาดไม่ได้เลยเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่เฟี้ยวนะฮะ <laughs> นะครับโอเคก็ <coughs> ประมาณนี้แหละ นี่แล้วก็เทน้ำลงไปด้วย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ นะทางบ้านก็ลองทำดูนะครับคุณพ่อมือใหม่ก็อาจจะทำให้คุณแม่ก็ได้ช่วงที่แบบว่า เพิ่งคลอดลูกเนาะต้องให้น้ำนมกับลูกนะครับ คุณแม่ต้องให้น้ำนมกับลูกเนาะคุณพ่อคงให้นมลูกไม่ได้ <laughs> นะครับก็เท่านี้แหละนะครับสำหรับอัตราส่วนนะก็สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ foodtravel.tv ครับวันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีครับ